เดี๋ยวเราจะสุ่มนะครับ skin Star Wars นะครับ EP 2 นะครับกับเซิร์ฟทดสอบนะครับเซิร์ฟทดสอบเนี่ยพี่ให้ดูก่อนนะครับว่าพี่เนี่ยมี skin แค่39มี skin แค่ เฮ้ยมี skin แค่เท่าไหร่วะ6 skin ครับซึ่ง skin น้อยมากเลยครับนี่ฮะมี skin แค่6 skin นะครับแล้วก็มีฮีโร่เนี่ยอยู่25ตัวนั่นหมายถึงว่า10,000เนี่ยอาจจะไม่ได้ตัวหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นไกด์นะครับเป็นไกด์เป็นแนวทางให้น้องๆที่แบบว่า skin น้อยแล้วอยากได้ skin Star Wars นะว่าความชิบหายมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคุณจะได้เห็นกันนะครับว่านะฮะการสุ่มนะครับ skin นะครับ Star Wars นะครับในเซิร์ฟทดสอบเนี่ยที่แบบว่า skin ไม่มีเลยเนี่ยสุ่มแล้วจะได้ skin ทั้งหมดกี่ skin จะได้อะไรมาบ้างนะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากมีเพชรนะเยอะๆแบบนี้นะอย่าลืมเติมเงินผ่านเว็บ codashop นะครับได้ทั้งไทยและลาวนะง่ายสะดวกปลอดภัยนะเพียงแค่ใส่เลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นรับบิลไลน์เพย์บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตรทรูมันนี่วอลเล็ตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะส่วนน้องฝั่งลาวเป็นลาวโทรคมยูเทลแล้วก็ทีพัทนะครับง่ายสะดวกปลอดภัยไว้ใจ codashop ได้เลยนะครับนะฮะก็นะครับฝากนะฮะ เข้าไปเติมเงินผ่านเว็บ codashop กันด้วยนะเดี๋ยวเราจะเปิดโรงเกลือกันให้ดูนะครับว่าเราจะเสียเท่าไหร่แล้วได้ skin อะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่เสียไปทั้งหมด 7,500 ใช่ไหมได้มา2 skin แต่ว่าวันนี้พี่ว่า 10,000 กับ 500เนี่ย ไม่น่าจะพอนะฮะใครเข้ามาแล้วกดแชร์พี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มกันให้ดูนะครับสำหรับ skin ในเซิร์ฟทดสอบนะครับครั้งแรกเนี่ยเขาลดให้เหลือ700นะครับคือพอดีรวยครับเซิร์ฟทดสอบก็มีเพชรนะไม่รู้จะทำยังไงฮะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงฮะแบบเซิร์ฟทดสอบก็รวยอะนี่เซิร์ฟทดสอบยังมีเพชรเป็นหมื่นนะ ทำใจลำบากจริง <laughs> ปั่นเด็กอีกแล้วนะเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับมาดูเลยครับว่า10ครั้งแรกนะครับว่าจะได้10ครั้งแรกเนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะครับ มา โห ได้ skin เลสลี่นะครับแบ็คโรดมาแล้ว1ตัวนะครับแบ็คโรดมาแล้ว1ตัวอันเนี้ยคือมันเป็น skin มันเป็น ID ที่ไม่มี skin เลยครับจับมาเนี่ย skin มาเพียบแน่นอนครับนาตาเลียครับ นาตาเลียมาอีก1ตัวครับ
Where is my target?
ดูฮะ ไฮลอสครับ ไฮลอสอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น599นะไฮลอสเงามรณะครับ3ตัวครับรอบนี้ได้ skin มา3ตัวนะครับรอบนี้ได้ skin มา3ตัวก็ได้นี่มา184ครับโคตรเยอะเลยเห็นป่ะเฮ้ยจริงๆจริงๆจริงๆดูนะนี่เสียไป700นะมึงดูนะมึงดูพี่ได้มา184แล้วพี่จะได้ Star Wars ตัวหนึ่งแล้วครับนี่คือได้มา3 skin นะครับ3 skin นะฮะได้มา749นะครับ599 269นะนี่น้องพิมพ์มานะเดี๋ยวเอ็งดูความคุ้มนะครับของการสุ่มนะครับว่ามันจะคุ้มมากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวได้เห็นแน่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มา3 skin แล้วเราก็ได้แต้มมานะครับ184แต้มครับ 184แต้มโคตรเยอะเลยครับ700เพชรนี่โคตรคุ้มเลยครับ700เพชรแรกนี่ได้3 skin นี่เกินคุ้มแล้วครับ คือโคตรของโคตรคุ้มอ่ะนะมาดูครับอีก 1,000 เพชรครับ แชร์พี่นิดนึงฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับสำหรับ 1,000 เพชรนะครับ 1,000 เพชรนี่คือการสุ่มครั้งที่2ครับ ไป โอ้อีตัวนี้มาเกือบทุกวันเลยครับ นกฮูกนะครับนกฮูกทูตสวรรค์นะครับ ไอเด็กพิมพ์ให้พี่ทีดิ อันนี้ก็น่าจะเป็น749ป่ะนกฮูกทูตสวรรค์โหรอบนี้ได้ skin เดียวแต่ว่าได้นี่มา119นะครับ119ได้สติกเกอร์ใหม่เพียบเลยตอนนี้เรามีทั้งหมดนะครับ300แล้วนะครับสุ่ม2ครั้งเสียไป 2,000 นะครับได้มานะครับ300นะครับ แล้วก็ได้ skin มาทั้งหมด4ตัวแล้วมึงดูเอาง่ายๆ skin 4ตัวที่ได้มาเนี่ย749บวก749บวก599บวก269เนี่ยรวมๆแล้วก็ 2,000 เพชรแล้วนะครับเท่ากับเราได้ชิ้นส่วนฟรีนะในกรณีที่คนที่ยังไม่มี skin เลยนะแล้วอยากสุ่ม skin นะครับ มาดูครั้งที่3นะครับครั้งที่3นะครับไป ได้อะไรอ่ะเบลลิกครับ เบลลิกครับเบลลิกครับ skin เบลลิก269ฮะ skin เบลลิก269นะครับ skin เบลลิก269ครับ บูโน่ตัวนี้เท่าไหร่ไม่แน่ใจอ่ะบูโน่ ตัวนี้กี่บาทวะ ไม่แน่ใจอ่ะบูโน่ตัวนี้พี่ไม่แน่ใจว่ากี่บาท นะครับ599หรอ นะครับไปต่อครับโอ้เลยล่ะเฮ้ยคุ้มใครบอกว่าไม่คุ้ม ใครบอกว่าไม่คุ้มเนี่ยโคตรคุ้มเลยสุ่มอ่ะ สุ่มโคตรคุ้มเลยเนี่ยดูดินี่พันที่3นี่รอบนี้พี่ได้3 skin 3 skin เนี่ยสุ่มเสีย1,000 1,000คือเข้าใจอารมณ์พี่ป่ะว่า1,000เพชรอ่ะ1,000เพชรได้749ได้599คือนี่มึงคือมันเกินราคา skin แล้วนะเว้ย เข้าใจใช่ป่ะ รอบนี้599ไลลา749ไลลา749ไม่ใช่599รอบนี้1,000เราสุ่มได้ทั้งหมด 1,600 เพชรถือว่าคุ้มนะ 1,600 เพชรในราคา 1,000 เพชรครับได้ชิ้นส่วนมาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ได้ชิ้นส่วนมาเท่าไหร่400นะครับตอนนี้400แล้วนะครับพี่เทนาแป๊บหนึ่ง เฮ้ยคุ้มนะนี่คือ4ไม่รวมอีโมใช่นี่คือแบบไม่รวมอย่างอื่นเลยรวมแค่เนี้ยนี่คือ30 ครั้ง30 ครั้งก็ตกประมาณ 3,000 นะครับประมาณ 3,000 นิดๆอ่ะ 3,000 รอบนี้คือคุ้มนะไลลา749นะเท่ากับพี่เสีย1,000สุ่มได้ 1,500 นะแต่คือมันอาจจะได้ skin ที่เราไม่อยากได้เข้าใจได้นะไปมาดูรอบที่4นะครับมาดูรอบที่4กันครับรอบที่4ว่าเราจะได้เท่าไหร่อะใครเข้ามาแล้วรบกวนนะครับฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการฟอกไตด้วยนะฮะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการฟอกไตด้วยนะเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อว่าเกมมิ่งหลังจากจบ การสุ่มรอบนี้ด้วยนะ ใครที่ไม่ได้แชร์นะครับไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมสำหรับเสื้อว่าเกมมิ่งนะครับ นะมาดูครั้งที่4นะครับ โอ้ยไอรีเทลตัวนี้ก็แพงถ้าพี่จำไม่ผิดอะแพงป่าวะ silver แพงป่าวะ ไอรีเทลตัวนี้เท่าไหร่วะ ไอรีเทลตัวนี้เท่าไหร่วะ อันนี้คือ ID เปล่าเลยนะมี skin แค่5 skin นะ269เยดโด คากุระ269 269ฮายาบุสะตัวอะไรอ่ะ269เยดโด อ๋อชูมาอีก599 4 skin 4 skin แล้ว4 skin รอบนี้4 skin ครับ269 3ตัวนะครับ269บวก269บวก269บวก อันนี้มัน749ไม่ใช่เหรอชูตัวเนี้ย ชู749ชู749เนี่ยรอบนี้พี่สุ่มได้ 1,500 เหมือนเดิมเลยเนี่ยรอบนี้พี่ก็ได้ 1,500 1,500 ก็คุ้มนะครับแล้วก็ได้ชิ้นส่วนมา500แล้วครับ500แล้วครับพี่ได้มา500แล้วนะเกือบได้ตัวหนึ่งแล้วนะเราเสียไปประมาณ 3,000 3,700 นะครับ 3,700 เราเกือบได้ Star Wars ตัวนึงนะ แต่ว่าเราได้ skin มาทั้งหมด ตอนนี้เราได้ skin มาทั้งหมด11ตัวแล้วครับเราได้ skin มาทั้งหมด11ตัวนะครับกับ40ครั้งนะครับ40ครั้งเราได้ skin มา11ตัวนะครับเราสุ่มเสียไป 3,700 เราได้ skin มาทั้งหมด40ตัวนะฮะ การันตี special รอบนี้ด้วยใช่ไหมจัดไป รอบ50นะครับ50ครั้งนะครับไป ได้จูล่งครับจูล่งตัวนี้มันเป็นจูล่งตัวอะไรวะ จูล่งตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่ไม่แน่ใจอ่ะ ขอแห้งเลย จูล่งตัวนี้ตัวเท่าไหร่ครับจูล่ง599เหรอ จูล่ง599นะ599นะครับบวกนะครับหนึ่งตัวมาแล้วนะ599มา ฮายาบุสะ749ครับใช่ป่ะ ตัวนี้749ป่ะตัวนี้749ป่ะ 2ตัวเกินราคาสุ่มไปแล้ว2ตัวนี้ 1,200 แล้วครับ2ตัวนี้ 1,200 แล้วเกินราคาสุ่มแล้วพี่ไม่เกลือนะวันนี้รู้สึกว่าไม่เกลือนะรู้สึกว่า ดูดีมีออร่า749มาอีกตัวแล้ว เฮ้ย เหนื่อยใจว่ะสุ่มแล้วแบบได้แต่ของดีๆอ่ะแล้วเดี๋ยวเด็กก็ไปสุ่มกันแล้วก็เกลือแล้วก็มาด่าพี่เนี่ยว่าพี่สุ่มนำร่องเนี่ย รอบนี้ได้2ตัวเท่านั้นครับ2ตัวเนี่ยได้599กับ749นะครับถือว่าโอเคถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าได้ชิ้นส่วนมาแค่57เองน้อยมากครับ ได้ชิ้นส่วนมาน้อยมากครับก็ยังไม่ได้ Star Wars นะครับ ได้อันนี้มาเพิ่มอีก1อันตัว M นะครับรอบ60นะครับ60ครั้งนะครับมาดูว่า60ครั้ง60ครั้ง60ครั้ง มาแล้วฮะโอ้อากัส <laughs> อากัสมาแต่ไกลเลยนึกว่าอากัส Star Wars นึกว่าท่านหลอดมาซะแล้ว อันนี้น่าจะเป็น269นะป่ะ269ป่ะ269นะครับ269อากัสนะฮะ ไปดูอีกตัวนึงวิ่งนาน่ามาแล้ว
Do you want to make friends with Nana?
ตัวนี้เท่าไหร่นาน่าชุดนอนมัน599หรือ749วะ นาน่าชุดนอนมัน599หรือ749พี่ไม่แน่ใจตัวเนี้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ599นะครับบวก599นะฮะ นะครับ มีมาอีกตัวไหมไม่มีว่ะรอบนี้อ๋อได้ไลลาครับได้ไลลานี่ไงไลลาซ้ำจริงๆได้ไลลาอีกตัวหนึ่งได้ไลลา749อีกตัวหนึ่งแต่มันซ้ำครับเพราะว่าเมื่อกี้เราสุ่มได้ไปแล้วว่าไลลานะครับเขาไม่นับอ่ะเราก็ไม่นับนะ เราไม่นับไลลาตัวนี้เพราะว่ามันซ้ำไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้647แล้วครับ647ส่งของขวัญไปให้ใครได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ว่ามันส่งได้แต่ในเซิร์ฟตัวเอง นี่มันเซิร์ฟทดสอบไม่งั้นแจกคนดูไปแล้วเนี่ย เฮ้ยส่งไม่ได้เสียใจว่ะ มาดูครั้งต่อไปครับ70ครั้งครับอันนี้เราเข้าสู่70ครั้งแล้วนะเพชรใกล้หมดแล้ว อันนี้มันเป็นเพชรในเซิร์ฟทดสอบพี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วพี่เลยมาสุ่มเล่น ไฮลอสครับไฮลอส599ครับ ไม่พอก็ไม่เป็นไรพี่มาสุ่มเล่นเฉยๆเพราะว่าเซิร์ฟทดสอบพี่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เพชรมันเหลือ คินครับ749เหมือนกันครับ คิน749ครับ คินน่าจะ749ถูกป่ะไอตัวกุหลาบ749หรือ599คินตัวเนี้ย นะ นี่เราได้มาเยอะมากนะตอนนี้ที่พี่นับ skin เนี่ย4 7 11 12 13 14 15 16 17 17 skin แล้วนะตอนนี้เราได้มาทั้งหมด17 skin แล้วนะ ได้แต้มมาอีก100ครับเราได้ skin แล้ว1ตัวครับจะเอาอะไรดีวะเอาไซคอบหรือเอาอากัสดีวะ อ่ะเดี๋ยวค่อยเลือกแล้วกันนะนี่เราได้ตัวหนึ่งแล้วนะเพชรเหลือแค่ 3,800 พี่ว่าไม่น่าจะพอแล้วล่ะนะครับไม่น่าจะพอแต่ว่าพี่จะสุ่มให้หมด10,000เลยนะครับเพื่อที่จะให้เห็นนะครับว่าเราหมด10,000เนี่ยมันจะได้อะไรนะครับหมด10,000เราจะได้อะไรท่านเองไป ตัวอะไรมาโอ้โห โอ้โห269 ครับมาแต่
You should be ashamed for not trusting yourself.
ไกลเลยครับ ยูโดลาครับยูโดลา นะยูโดลา269ฮะมาแต่ไกลเลยครับ มาดูอีกครับว่ามีตัวอะไรมาบ้างฮะ กูซีออนกูซีออนตัวนี้749หรือ899เอ่ย น่าจะ749ป่ะ749ป่ะกูซีออนตัวนี้749ป่ะ พี่ไม่แน่ใจว่ากูซีออนตัวนี้749หรือเปล่า กูซีออนตัวนี้749ป่ะ749นะครับ749นะฮะ มีอีกไหมไม่มีได้ตั๋วมา90ถือว่าโอเค นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ คือตอนนี้น่าจะมีประมาณ700กว่ากับ800แล้วนะสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดโรงเกลืออีกครับมีอีก ID นึงครับ ID เราเยอะอะเดี๋ยวเอาอีก ID นึงมากดมาเปิดให้ดูนะครับอันนี้ ID ใน ID พี่นี่แหละในเซิร์ฟทดสอบมันพี่มีเพชรอยู่ประมาณ10,000กว่าพี่เลยมาเปิดให้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับว่า10,000เนี่ยเราได้อะไรบ้างนะตอนนี้เราก็ได้มาเยอะแล้วนะเกือบร่วมๆ20 skin ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับไม่ต้องพักตรงนี้ฮะจะได้กดดูไปเลยครับ เหลืออีก 2,800 เอง ดิกกี้ฮะ269ครับน้ำตาจะไหลฮะ บวก269นะครับ269นะครับ บวก ไปดูอีกตัวนะอุ้ยคากุระตัวนี้แพงตัวนี้749ถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ
Another
749นะครับใช่ไหม749ใช่ไหม ใช่ไหมตัวนี้แม่มดสาวน่าจะ749อยู่นะครับ749นะครับ ตอนนี้เราได้มาโอ้โห skin แม่งเยอะมากเลยว่ะพี่ว่าคนที่สร้าง ID ใหม่หรืออะไรครับคือถ้าอยากได้ skin เยอะๆพี่ว่าอันเนี้ยน่าจะคุ้มอยู่สำหรับคนที่ สร้าง ID ใหม่นะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นนะ ก็ นะครับเหลืออีกแค่ 1,800 เพชรเองนะครับเหลืออีกแค่ 1,800 เพชรเอง นะฮะ 1,800 เพชรเองนะครับสุ่มต่อเลยครับให้มันหมดกันไปตรงนี้แหละ ลีโอมอสครับ269ครับจำได้ฮะ พี่ม้าเราฮะ269ฮะ ฟังโก้ครับตัวนี้รู้สึกว่าจะ749ป่ะ ฟังโก้ตัวนี้749ชายเขียงหมูพี่อะถ้าพี่จำไม่ผิดไอ้เขียงหมูเนี่ย749แน่ๆเลยนะครับ749นะครับ เขียงหมู749ป่ะวะ นะฮะ749โอ้ได้น้อยมากแล้วอ่ะ ก็เหลือ800เพชรนะครับได้มา 1,000 กับ40โอ้โหนิดเดียวเอง นะฮะ10,000นะครับ10,000เนี่ย ยังไม่หมดนะเพราะว่าเหลืออีก800นะครับ10,000มันต้องสุ่มนี่อีกนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มให้ถึง10,000สุ่มทีละอันนะ โอ้อดแดกว่ะสุ่มอีกหนึ่งครั้งครับ อดแดกว่ะ สุ่มอีกหนึ่งครั้งครับ เพราะว่าพี่จะให้มันเหลือ500นะ อ่ะเนี่ยเหลือประมาณนี้นะครับพี่สุ่มไปทั้งหมด100ครั้งนะครับอันนี้คือ100ครั้งแล้วนะเพราะว่าจริงๆเกินด้วยเพราะว่าเรา สุ่มไปทั้งหมด100ครั้งแล้วนะครับ100ครั้งมันอยู่ที่ 19,700 แต่ว่าพี่สุ่มเพิ่มไปอีก300เพื่อให้มันเป็นครบ10,000เพชรพอดีนะครับ10,000เพชรเนี่ยจะได้นะครับ skin Cyclops เนี่ย หรือไอ skin Star Wars เนี่ยได้แค่1ตัวนะแล้วก็เหลืออีก300นะครับเหลือแต้มอีก300ซึ่ง300เนี่ยก็นะครับไม่น่าจะน่าจะพอแลกพวก skin epic พิเศษอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟทดสอบอย่างที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้เล่นนะครับมีเนี่ยฮะเนี่ยที่ไอ้เจ้าเด็กมันจดมาเนี่ยที่มันพิมพ์หน้าไลฟ์อ่ะได้ skin ไปทั้งหมด11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ตัวครับ เนี่ยฮะ23ตัวรวม Star Wars อีก1ตัวเป็น24นะครับ เดี๋ยวดูฮะว่าตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนี่ฮะ24ตัวครับเฮ้ยเราได้มาทั้งหมด24เลยนะเพราะว่าเมื่อกี้เรามี5ไม่รู้ว่านับตกตัวไหนไปบ้างนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับ10,000เพชรนะครับ10,000เพชรเราได้ skin มานะครับ10,000เพชรนะครับเราได้ skin มาทั้งหมด24 skin นะครับรวมกับ skin ที่เราเนี่ยแลกได้1ตัวนะครับไม่ระหว่างไซคอบกับนี่ถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกไซคอบเพราะว่า อากัสพี่ไม่ค่อยได้เล่นอันนี้เป็นเซิร์ฟทดสอบนะพี่ก็ซื้อเล่นๆเฉยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันส่งของขวัญไปเซิร์ฟจริงไม่ได้นะครับอันนี้เซิร์ฟทดสอบมันส่งของขวัญไปไหนไม่ได้นะไม่งั้นแจกไปแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยมันซื้อได้นะครับอ่ะซื้อไซคอบเล่นแล้วกัน ซื้อเล่นๆนะครับ เหนื่อยใจอ่ะ <laughs> epic วงล้อไม่แตกสักตัว อ๋อเนี่ยฮะก็ได้ skin Cyclops Star Wars มานะครับในเซิร์ฟสอบพี่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะกดเล่นเฉยๆอ่ะ กดเล่นๆเฉยๆนะครับก็เหลืออีก376นะครับเรายังเหลืออีก500เพชรนะเราจะสุ่มเล่นไป นะครับสุ่มเล่นสุ่มเล่นไป นะครับ สุ่มเล่นไป สุ่มเล่นไป แตกไหมไม่แตก สุ่มเล่นไป แตกไหมเฮ้ยแตกไว้ได้ไซคอบ เอามาทำไมวะ <laughs> เอามาทำไมวะมีไซคอบ Star Wars แล้วไซคอบกระจอกกระจอกงี้เราไม่เล่นอ่ะ <laughs> skin ถูกเราไม่เล่นนะแบบแย่ว่ะ มาดูครับว่าได้แล้วโอ้ยได้400เฮ้ยได้400ขาดอีก300เองจริงๆขาด300ก็อย่างที่น้องๆสุ่มกันแล้วโดนเป็นหมื่นนะก็น่าจะจริงครับคือถ้าอย่างนั้นนะครับว่าพี่แบบว่า อย่างนี้ฮะใช้คำนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆมีเพื่อนนะครับที่เขามี skin ครบแล้วนะครับก็เติมเพชรให้เขาแล้วก็ให้เขาสุ่มแล้วให้เขาส่งให้ก็ได้ครับมันจะคุ้มกว่าครับมันจะอยู่ราวๆประมาณ 4,000 ครับเพราะเนี่ยเราเสียไป10,000นะครับ10,000กับ500เพชรเนี่ย10,000กับ500เพชรเนี่ยเราได้มาแค่ตัว โยดาตัวเดียวเราไม่ได้ Darth Vader ด้วยซึ่งถามว่าพี่จะเติมสุ่มต่อไหม Darth Vader ไม่ครับเพราะว่าเซิร์ฟทดสอบพี่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับพี่แค่มาสุ่มให้ดูนะฮะแล้วก็แลกตัว epic ได้1ตัวนะครับ epic ก็จะมีพวก เนี่ยฮะมีฉางเอ๋อนะครับมีเซเบอร์นะครับมีโรเจอร์ด็อกเตอร์บีทนะครับมีคาโตตะกัสจักรวาลนะครับยูเดลาแม่มดคาลีนะครับระดับพี่แล้วฮะพี่ต้องแลกแฟนนีฮะนี่ฮะแลกแฟนนีโชว์แลกเล่นๆนะ แบบแลกเล่นๆนะฮะเล่นไม่เป็นนะแต่อยากแลกมีอะไรเปล่าวะ คือเล่นแฟนนีไม่เป็นนะฮะบินก็ไม่เป็นแต่อยากแลกเล่นๆนะฮะมีอะไรไหมฮะ
What's your command?
โอ้แลกมาให้เด็กมันอิจฉาเล่นๆนะฮะ เข้าใจปะแลกมาให้มันอยู่ในไอดีเซิร์ฟทดสอบให้เด็กมันอิจฉาเล่นๆนะฮะ <laughs> คือแลกให้เด็กมันอิจฉาเล่นๆนะครับว่าแบบ เฮ้ยพี่ผมไม่มีเลยพี่อะไรเงี้ย <laughs> แลกเล่นๆนะ <laughs> แลกเล่นๆนะครับ ก็แลกเล่นๆนะครับมีอะไรไหมฮะ <laughs> นะครับ แต่ถ้าเกิดนะฮะใครนะอยากได้เสื้อวาว่าเกมมิ่งนะอย่าซื้อเล่นๆนะฮะซื้อจริงนะฮะตัวละ250 บาทนะครับหรือ 80,000 กีบลาวนะฮะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจนะครับวาว่าเกมมิ่งลาวนะครับหรือเพจวาว่านะฮะนี่ฮะเสื้อสวยๆแบบนี้เลยครับ250 บาทเท่านั้นนะครับนะฮะสั่งซื้อได้ทั้งไทยและลาวนะครับนะฮะ ราคาไม่แรงครับนี่ฮะดูฮะเรามีรูปนะครับที่น้องๆนะครับใส่เสื้อว่าเกมมิ่งแล้วส่งมานะครับเราก็เอามาให้ดูกันนะฮะเป็นเสื้อถูกๆนะครับเนื้อผ้าดีฮะใส่สบายนะฮะขายของกันเห็นๆเลยนะฮะใครสนใจน้องๆฝั่งลาวสั่งซื้อได้เลยนะครับเราส่งถึงลาวเลยนะครับเราส่งถึงลาวนะส่งถึงลาวนะครับส่วนน้องฝั่งไทยก็ส่งฮะส่งฟรีด้วยครับราคา 80,000 กีบนี่โคตรถูกครับแล้วส่งฟรีเนื้อผ้าดีฮะเป็นไมโครไฟเบอร์เม็ดข้าวสารนะครับระบายอากาศระบายเหงื่อนู่นนี่นั่นนะซัก2ชั่วโมงตากเอามาใส่ได้ใหม่เลยครับถ้าไม่เป็นหวัดก็แล้วแต่มึงฮะ <laughs> นะครับนี่ฮะเป็นเสื้อสวยๆนะดูฮะนี่ฮะดูใครใส่ก็ดูดีอ่ะมันเป็นเสื้อของคนดูดีก็ใส่กันนะครับเข้าใจไหมฮะ นะฮะ ก็นะครับ นะฮะใครสนใจก็เข้ามาซื้อเสื้อได้นะครับส่วนน้องๆที่อยู่ใน YouTube ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับที่แฟนเพจวาว่านะฮะเข้าทักมาหาพี่ได้เลยครับได้ทั้งไทยและลาวเหมือนกันนะครับนะฮะเนี่ยฮะ บอกได้เลยครับเสื้อวาว่านี่ซื้อง่ายเหมือนเติมเพชร codashop อะครับเพราะว่า codashop ก็เติมได้ทั้งไทยและลาวง่ายสะดวกปลอดภัยด้วยฮะเข้าใจไหมฮะน้องๆก็แลกฟนีมาประดับไอดีเล่นๆนะมีอะไรไหมฮะ <laughs> นะฮะ ก็โอเคฮะเราสุ่มเกลือกันเรียบร้อยแล้วจริงๆเรามีอีก ID หนึ่งนะเรามี ID หนึ่งเนี่ยฮะเสื้อสวยๆเลยครับดูฮะความงามของเสื้อเราฮะไอเสื้อเราสวยจริงเรา เดี๋ยวเราทำแมสด้วยเดี๋ยวเราทำแมสด้วยเห็นพวกนายเรียกร้องแมสกันเหลือเกินเดี๋ยวเราทำแมสเดี๋ยวเรา วางโปรเจกต์แมสเราก่อนนะ <laughs> นะฮะก็สั่งซื้อเสื้อได้นะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บาย